สบายดีท่านผู้ชม นี่เนาะ ถือว่าอันนี้แม่นสาวเนาะ สาวไทยที่ว่าเชื้อสายจีน เพิ่นใส่ชุด ถือว่าใส่ชุดจีนเนาะ แล้วก็มาเดินเล่นในมื้อนี้เป็นมื้อตรุษจีน มื้อเที่ยวเนาะ มื้อนี้เป็นมื้อเที่ยว มื้อนี้มื้อเที่ยวของเพิ่น เพิ่นก็เลยใส่ชุดพร้อมเพรียงกัน ใส่ชุดเนาะ ใส่ชุดแบบนี้เพื่อว่าเดินเที่ยวถ่ายรูปถ่ายหยัง ก็สวยสดงดงามไปตามแบบสาวจีนหั้นแหละเนาะ เนาะ เด้ เพิ่นก็สวยงาม สวยงามเนาะ งาม สวยงาม เอา เท่านี้หนึ่งเนาะครับ เนี่ย โชคดี โชคดีเด้อ